นับ1ถึง3ใครไม่กดไลค์ขอให้โสดต่อไป 1 2 3 กดยัง 5 5 5 555 บวก
มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Micro-verse Size Comparison นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น map ที่จะให้เราดูตั้งแต่ขนาดใหญ่ไปถึงขนาดเล็กมากๆนะผมไม่รู้ว่ามันเล็กแค่ไหนนะน่าจะเล็กกว่าเชื้อโรคน่าจะเล็กกว่าแบบเม็ดดิน เล็กกว่าเม็ดดินจริงๆนะโอเคใครชอบเล่น map แนวนี้คอมเมนต์บอกผมด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอซูมดูนอก map ดิโอ้โหมันซูมได้ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวซูมลงไปก่อน นี่นะท่านผู้ชมจะเริ่มตั้งแต่ขนาดคนนะเว้ยเราสามารถกดตัว E นะในคอมเพื่อหดตัวได้ แต่ในมือถือไม่รู้ว่ากดอะไร โอ้โหมันเห็นมดด้วยนะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้เราเท่าคนนี้ใช่ไหมเอ้ยฉันสูงกว่าแกฉันกระโดดฉันเลยสูง มันเลยจะกดหดตัวลงไปนะท่านผู้ชมกดย่อตัวลงไปต่อไปเท่าไหนเท่าหมาเหรอ เดี๋ยวกดมาอ๋อนี่ไงแล้วก็จะเห็นสุนัขตัวเมื่อกี้นี่หมาตัวนี้ก็ แบบเราเล็กกดสุนัขอีกนะท่านผู้ชมตอนนี้ ว่ะแล้วเราก็จะเห็นนี่ของเล่นนะท่านผู้ชม อันนี้มันน่าจะสูงแบบไม่เกิน5เซน10เซนนะท่านผู้ชมรถไฟใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นของเล่นดาบน่าจะแบบคนถือได้นะอ้าวแต่ทำไมเราเหยียบขึ้นมาตรงนี้อ่ะ มีดาบเหรอเนี่ย นี่ไงท่านผู้ชมมันก็จะมีมดนะท่านผู้ชมแล้วก็เล็กกว่ามดคืออะไรวะก้อนน้ำตาลเหรอไม่รู้ มันจะเขียนอะไรไว้ตอนนี้คุณเป็นคนมีกล้องจุลทรรศน์อ๋อระยะแบบระยะกล้องจุลทรรศน์หรือเปล่าที่แบบมองดูได้นะอันนี้กดให้ตัวใหญ่ขึ้นนะกดตรงขาวๆหน่อย แล้วเราจะมากดตรงนี้แล้วกันย่อลงไปอีกท่านผู้ชมหดตัวลงไปอีกผม ขออนุญาตลีลาหน่อยพูดนั่นพูดนี่ แล้วอันนี้มันคืออะไรวะก้อนอะไรวะท่านผู้ชมมา แต่เหมือนว่าจะมีคำแนะนำให้เราอีกไหม อันนี้ไม่มีคำแนะนำนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมตัวเล็กกว่ามดนะ ดูดิมด ตัวที่เราเหยียบตอนเปิดแมปเข้ามานะท่านผู้ชมดูดิแล้วก็หมาสุนัข แล้วก็มนุษย์นะท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้แบบเล็กกว่ามนุษย์มากเลยนะดูดิ มนุษย์อยู่นู่นผมแบบไม่เห็นเลยดูดิซูมเข้ามาแบบโอ้โห เดี๋ยวต่อไปกดอันนี้มันคืออะไรวะก้อนน้ำตาลละผมเดาเอาแล้วกันแล้วอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้กดไปขยายใหญ่โอเคเดี๋ยวเราจะมากดนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะเล็กสักแค่ไหนโอ้โหตอนนี้โคตรเล็กเลยนี่ไงเขาจะเขียนไว้ว่าตอนนี้คุณเป็นกล้องจุลภาค จุลภาคนี้เท่าไหนวะ แต่อันนี้มันคืออะไรวะเราเล็กลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้เป็นอะไรนี่เป็นเซลล์มั้งนี่เซลล์ในร่างกายอย่างงี้อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวเราจะเล็กลงอีกท่านผู้ชม เล็กลงมา อันนี้มันคืออะไรวะเป็นเซลล์อะไรหรือเปล่าเฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยปลาหมึกเล็กเหรอหรือเชื้อโรค <laughs> ตอนนี้เล็กไม่เล็กไม่รู้นะท่านผู้ชมไม่เห็นคนแล้วเราเล็กเกินไปที่จะมองเห็นคน อันนี้มันคืออะไรวะแบคทีเรียอะไรหรือเปล่า มันจะเป็นแบคทีเรียอะไรไม่รู้อันนี้เก็บเหรียญอะไรไม่รู้ โอเค เหมือนเม็ดเลือดหรือเปล่าวะท่านผู้ชมวะ ที่ผม search ดูใน Google นะท่านผู้ชมมันเป็นเม็ดเลือดด้วยเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะถ้ามีภาพโอ้โหมันเม็ดเลือดขนาดเท่านี้นะ เท่าตัวผมไม่ใช่นะน่าจะเล็กมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะย่อลงไปอีกแล้วกัน ขอพูดหน่อยขอดูหน่อย อันนี้คืออะไรวะ ขนาดนี้โอ้นี่ไงนี่มันจะมีบอกอยู่ ขนาดนี้การหดตัวของคุณลงประมาณคูณ10น่าจะ10เท่านะเล็กลง10เท่านะ จะไม่เปลี่ยนมากนักดังนั้น จากนี้ไปคุณจะหดตัว100คูณ100ผมจะเล็กลงคูณ100ท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ใครรู้บอกผมดี ผมลืมแล้วไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้ผมไปค้นใน Google มานะท่านผู้ชม ผมตุกถึงกับไป search นะผมนึกว่าปลาหมึกเล็ก มันน่าจะเป็นอันนี้นะท่านผู้ชมนะ bacteriophage นะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเขาบอกว่าเป็นไวรัสที่ได้ทำการติดต่อดำรงพันธุ์อยู่ในเฉพาะแบคทีเรียและอาร์เคียนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่าเป็นแบคทีเรียนี้หรือเปล่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมดีนะท่านผู้ชมอันนี้ผมไป search ดู ผมใช้รูปอันนี้ค้นหาดูอันนี้คืออะไรไม่รู้ผมลืมเขาเรียกอะไรวะ มาเดี๋ยวเราจะเล็กคูณ100นะท่านผู้ชมรอบนี้ มาเล็กคูณ100แล้ว โอ้ไม่ตอนนี้เราเป็นขนาดของเมลูโมลี <laughs> ลิ้นพันกันตื่นเต้นโมเลกุล เล็กเท่าโมเลกุลนะท่านผู้ชม ขนาดของโมเลกุลนะท่านผู้ชมจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ประมาณ100ถึง 10,000 อังสตอมนะท่านผู้ชม ผมไป search Google มา <laughs> มันเหมือนกัน ผมจะมาอธิบายให้ฟัง1อังสตอมนี่จะเท่ากับเท่าไหร่วะ อันนี้ถ้าเขานับเวทจากเส้นผ่าศูนย์กลางผมเอา 10,000 อังสตอมแล้วกัน 10,000 อังสตอมจะเท่ากับ 0.0001 เซนติเมตร ยัดแค่มันเล็กขนาดนี้เลย 0.00001 อ่ะท่านผู้ชม1เซนติเมตรมันก็เล็กเลยใช่ไหมอันนี้ผมไป search ใน Google นะผมคำนวณแบบเป็นหน่วยจากอังสตอมเป็นเซนติเมตรนะ ล่านี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผมไม่รู้นะท่านผู้ชมขอข้ามแล้วกัน ข้ามไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่ดีปะเนี่ย โหอันเมื่อกี้มันใหญ่อันนี้เล็กไปเลยท่านผู้ชมอันขาวๆเนี่ยท่านผู้ชมจำได้ปะ
อันข่าวที่พี่ต้นถามเราไปหาข้อมูลมาแล้วมันคือยีนลำดับ DNA หรือ RNA ที่สามารถถอดรหัสออกมาเป็นโมเลกุลหนึ่งๆที่สามารถทำหน้าที่ได้ โดยปกติแล้ว DNA จะถูกถอดรหัสออกมาเป็น RNA RNA นั้นอาจทำหน้าที่ได้เองโดยตรง แค่นี้แหละเดี๋ยวงงไปกันใหญ่มู5มู5มู5
มันไม่มีคำอธิบายบอกเลยว่ามันคืออะไรวะอันนี้นะถ้ามีคำอธิบายบอกน่าจะดีนะท่านผู้ชม มันใหญ่มากเลยมันเป็นเม็ดอะไรวะใครรู้ก็บอกผมทีวะ เม็ดเลือดที่เล็กที่สุดเงี้ยไม่รู้ อันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะมากับอันเนี้ย มันหดได้อีกหดคูณ100อีกเหรอ ถ้าเล็กกว่านี้มันจะเป็นไรวะ โอ้โหไอเม็ดเมื่อกี้ท่านผู้ชมดูดิ กลายเป็นแบบ กลายเป็นใหญ่เลยดูดิแล้วผมซูมออกนอก map แล้วท่านผู้ชม ไอเม็ดเมื่อกี้ดูดิเท่าตัวผมใหญ่กว่าผมเป็นร้อยเท่าพันเท่าอ่ะ ต่อไปเล็กเป็นอะไรได้อีกวะ อันนี้คืออะไรอันเหลืองๆนี่ น่าจะเล็กกว่าโมเลกุลแบบ โคตรเล็ก นี่เขาบอกมีคำอธิบาย ตอนนี้คุณเป็นพลังใต้อะตอมแล้ว อะตอมนี่ขนาดเท่าไหร่วะ <laughs> นี่ยังใต้อะตอมอีกนะอันนี้ผมไปเอาข้อมูลมาจากอะตอมไฮโดรเจนนะเขาบอกว่าอะตอมไฮโดรเจนนะ100 ล้านอะตอมวางเรียงกันมีค่าเท่ากับ1เซนติเมตรตอนนี้ผมอยู่ใต้อะตอมผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถ้า100,000 ล้านอะตอมเท่ากับ1เซนติเมตร โอ้โห100,000 ล้าน อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไป search Google มานะผู้ชม ถ้าใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ขออภัยนะที่ผมได้พูดไปเพราะว่าผมก็ search ตามที่ผมเข้าใจนะ ไปนั้นเล็กจะหดลงไปอีก อยากรู้ว่ามันจะเล็กแค่ไหน รู้สึกว่าจะมีสาระหรือไม่มีสาระอันนี้คืออะไรวะไม่มีข้อมูลแนะนำหน่อย
เท่าที่ฉันหามา แบเรียมออกไซด์เป็นสารประกอบดูดความชื้นสีขาวที่เกิดขึ้น โดยการเผาไหม้ของแบเรียมในออกซิเจน ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นมักจะผ่านการสลายตัวของเกลือแบเรียมอื่นๆ แต่ไม่รู้ขนาด
น่าจะแบบโคตรโคตรอะตอมเลย อะตอมก็เอาไม่อยู่จังหวะนี้ มันมีเล็กลงไปอีกเลยท่านผู้ชมดูดิ โอเคโอ้โหนี่อะไรเดี๋ยวอันนี้คืออะไร เหล่านี้เป็นอะไรควาร์ก พวกเขามาในขณะที่แตกต่างกันควาร์กคืออะไรวะ อะไรวะเขาบอกว่าควาร์กเป็นอนุภาคมาตรไม่ใช่ คืออนุภาคมูลฐาน <laughs> เป็นส่วนประกอบพื้นฐานของสสาร ควาร์กมากกว่าหนึ่งตัวเมื่อรวมกันจะเป็น อีกอนุภาคหนึ่งเรียกว่า แฮนดรอน
ควาร์กคือโคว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 หยอกหยอก ควาร์กคืออนุภาคมูลฐาน และเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของสสาร ควาร์กมากกว่าหนึ่งตัว เมื่อรวมตัวกันจะเป็นอีกอนุภาคหนึ่งที่เรียกว่าแฮดรอน ส่วนที่เสถียรที่สุดของแฮดรอนสองลำดับแรกคือ โปรตอนและนิวตรอน ซึ่งทั้งคู่เป็นส่วนประกอบสำคัญของนิวเคลียสของอะตอม เนื่องจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Color Confinement ควาร์กจึงไม่สามารถสังเกตได้โดยตรงหรือพบตามลำพังได้ มันสามารถพบได้ภายในแฮดรอนเท่านั้น เช่น แบริออน
มันจะไปวิชาฟิสิกส์ละผมขอผ่านแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่ามันเล็กมากนะผู้ชมนะผม search ไม่ได้เว้ยว่ามันเป็นยังไงนะมันมีขนาดกี่เซนกี่มิล โอ้โหควักควักควัก ยิ่งงงไปกันใหญ่โอ้โหอันนี้โคตรเล็กเลย และอันนี้มันคืออะไรบางอันมันก็ไม่มีคำแนะนำนะเดี๋ยวผมขอหดไปอีกแล้วกัน ได้ไหม จะหดลงไปก่อนเนี่ยมันจะมีคำแนะนำอีกไหมไม่มีนะผู้ชมโอ้โหเล็กมากอันนี้แบบ น่าจะอยู่แบบ โอ้โหมันเริ่มเห็นอะไรแบบไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวผมขอหดไปอีกแล้วกันแล้วก็จะเจอกับอันนี้เผื่อมันมีคำแนะนำ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะกลับไปโตได้เนี่ย อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมอันนี้เขาบอกว่าอะไร คุณอยู่ในจุดสิ้นสุดของการเดินทางตอนนี้คุณกลับมาอีกครั้งในการอัปเดตครั้งต่อไปเอามันจะมีเล็กกว่านี้อีกเหรอ ท่านผู้ชมก็คือเราสำรวจสิ่งที่เล็กที่สุดในโลกเสร็จแล้ว ดูดิ เราจะกลับไปเริ่มจุดของมนุษย์ดูดิเดี๋ยวเราจะกลับไปเติบโต เขาเรียกว่าอะไรนี่ไงกลับไปเริ่มใหม่โอเคท่านผู้ชมผมก็ได้ดูจบแล้วโอ้โหดูแบบ ดูดิเห็นไหมตอนนี้ผมกลับมาตัวเท่าเดิมแล้วดูสิ่งที่มันเล็กลงไปนะท่านผู้ชม มดแล้วก็โอ้โหเล็กไปเรื่อยๆสวัสดีฉันเจอนายอีกแล้วนะ หมดแล้วเหรออันนี้ไปไหนวะเนี่ย ไปไม่ได้ เออวะท่านผู้ชมลองมาเล่นดูนะผมก็ได้ไปแบบขนาดที่เล็กที่สุดละมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้วไปแล้ว โอ้ไม่บางอันฉันก็งงนะขอโทษด้วยโอเคไปแล้วไปแล้ว